สบายดีพี่น้อง
นะ
วันนี้มาจะมาเบิ่งสาวจ่อยโซ่ซีมือพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง
โซ่ซีมือตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
แม่ ลงเอ็ม
เพชรขนาดเนาะปานนับอายุเลยได้พี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
นะ
น้ำตาลมันนะ
ตาจ้า
ฉันลาเลย
ถ้าซีมซีมือสาวจ่อย
ถ้าชิมดูพี่น้องเนาะ
คือสิน้ำลายแตกไปแล้วเป็นตะเพชรขนาด
มาปะฮะปะฮะผมมันมาไป บัว
มันข่าวตาได้กินครับ
ตา
มันสะใจตำพูน อาจารย์สิโซซีมือให้กินพี่น้องตำบักหุ่งให้กิน
แม่
เคยใส่หน้าชอบ
เออเราเห็นเองเรา
ใส่เขือเทศนะ
อืม
ไม่ได้ใส่เขือเทศ มะนาวเหรอ
ไปพี่น้อง
บักพริกกันนะป้า อันตราย
ปลาปลาไม่แม่มา
สะใจสิโซซีมือพี่น้องไอ้แซ่บเด้อซีมือสะจอย
ปลาลุง
แซ่บนอนๆพี่น้อง
แซ่บแน่นอนนี่บ่ใกล้ๆเอามักเล่นพี่น้องไอ้
ใส่ไปนอนสอดก่อนแรก สอดก่อนแรก
มักพริกจักหมากบ่ได้นับเลยแม่นบ่
แม่
คือสิปุ้ย
มาแตะพี่น้อง
น้ำลายแตกน้ำตาก็แตกพร้อมเบิ่งคักๆนะ
เขาจะลูกซีนใส่ลงไปแล้วเด้อ
เดี๋ยวชื่อถั่วอีกปะ
แม่ถ้าปาดไว้ให้
ซีนหมูก็ใส่บ่
สบายดีพี่น้อง
ใส่ซีนหมูนำบ่
บ่ใส่แต่ลูกซีนค่ะ นี่พี่น้องอุ้ย
นั่นว่า ลูกซีนเป็นตาแซ่บพี่น้อง
เลี้ยงซอจ่อยพี่น้อง
หมดแล้วปะ
เราจะเลี้ยง
<laughs> สะใจเรียก
เขาจะเลี้ยง ไม่จ่อยเลี้ยงทิ้งทำให้ยังทิ้งทำ
จะตั้ง
เบิ่งได้อพี่น้องเด้อซีมือสะจอยนี่ อ่ะลูกซีนอันนี้พี่น้อง อ่าลูกซีน
ชื่อค่ะ
ลูกซีนกระถ้วยหนึ่งเป็นโลพอจ้ะนี่
ลวกแล้วพี่
โลหนึ่งพอดี
ตัวหนึ่งพอดีพี่น้อง โลหนึ่ง
แซ่บๆเลยแล้วมันในซีมือสะจอยพี่น้องเอ้ยี
พอด
เฉพาะลูกซีนกับโลหนึ่งแล้ว
หนึ่ง
บางหุ่งก็ต้องได้หมาก
สอง
สองหมากคุณ
มึงก็หมากวะ อืม
สีมือสะจอยมานี่ จะเป็นอะไรละ
อืม
เบิ่งก็ขึ้นน้ำตาคือสิออกก่อนบ่ทันได้ซิมซ้ำน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
น้ำลายแตกนะ ขกน้อยขกมันใหญ่
โคกหน่อยอ่ะ
มีลูกขกใหญ่อยู่เรื่อยประมาณ
<laughs>
โอ้ยคนยาก
มือหมอกันน้ำลายแตกแล้วเห็นตำแล้วปู๊ย
เนี่ยว่า
เอาไว้นอกก่อนครับ ไว้นอกก่อน เบิ่งพี่น้องไอ้ อืมโคกน้อยกับตำยากพี่น้อง
รับนักทำแซ่บนะเลือดสุดนะ
ว่าอะไรนะล่ะ
ไปได้แซ่บแล้วบ่
ที่เหลือ เสีย
น้ำลายแตกใส่สมอีกนิดหนึ่งมังนาวพี่น้อง
พวกนาว
เจ้า
เติมมังนาวลงไปอีกหน่อยหนึ่ง เออห่างบ่เผ็ดเนาะ
อืมโอเค
มักพริกอันมักพริกอันปะบางบ่ อ่ามักพริกซื่อนะบ่เผ็ด แซ่บแล้วพี่น้องไอ้ซีมือสะจอย ไปกินน้ำกันมันพี่น้องไอ้
โอเคนะ
แซ่บๆกันเอา อาจารย์มายาย
คือเผ็ดวะ
ผู้ประเภทปันไดคือว่า
อืม
เออ แซ่บๆไปกินน้ำกันมันนี่พี่น้องไอ้
ชื่อค่ะนี่
หมดแล้ว
มามาเนี่ยไปแม่ขันทั้งหลาย
เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
อันนี้ปิ้งหมูสู่สะจ่อยกิน
ไหนแหละเอานี่
ตำพี่น้อง
ตำหูเขาเจกะลาพี่น้องเมื่อยนะ
แม่นทะแล้ว
เพื่อนเจ๊กับเราวันนี้
ก็แม่เขาเจ
อยู่เพื่อนเจ๊กับเรา
เพื่อนเจเกาเหลาพี่น้อง
เตะกล้องมา
โมแมน
หาจะว่ากล้องอัน
ไปส่องหมอ
ที่เขา
เขาเจ
บ้านนอก
เขา
กะลาพี่น้อง
โมเมนหมอบ้านนอก
ร่วมกัน
มาบ้านนอกเก่าพี่น้อง
หลายคน
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะสองแล้วสองจ้า
กินกินตำบักหุ่งกินข้าวน้ำกันเด้อบ่สุคน
กินข้าว
หมูติด
มันบังหรอ
ตำหงนะ
มีภาษาไทยอีกบ่เนี่ย
หนอ
อุ้ยพูดภาษาไทยคล่องมากค่ะ
นี่แล้ว
โว้ย ปันข่าวกระทือเอาได้พี่
คือเอา
อุ้ยข่าวเบิร์ดเร็ว
น้อง
กินข้าว
ข่าวเบิร์ดแล้วมาลืม
เอาให้ไม่จอยในที่เขา
เอาหมอกับมดแต่เศร้ากินข้าวไปกินจนมดแต่เช้า
บอกว่า
ส่งลูกคำคำยังไง
ปิ้งหมูเจเกาเหลาพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเด้อ
ปาดกินหลายคนแสบแล้วเนี่ย
ตำบักหุ่งกับบ้านจะบ้านเจเกาเหลาพี่น้อง
แซ่บ จริงป่ะนี่
อืม
อ่าฮะ
แซ่บพี่น้อง
ลูกสิ้นกับโลหนึ่งโห
แซ่บแซ่บ
ช้าจ่อยจำแค่ขนาดเลย
ของจอยเป็นคนตำ
มีมือกระจาย
พี่น้อง
สุดยอด
เครื่องอยู่เพื่อนเจ๊กับเราแต่หม้อมันนอกถ่ายพี่น้อง
เบิ่งเอาบ่
เบิ่งเอาพี่น้อง เจ๊กับเราลงทุนหาย
ครับ ของเต้กับเราทุกอย่าง
เขาจอยเจ้าเขา
อืม
อืมพี่น้อง
แซ่บอร่อย
สุดยอด ข้าวปุ้นบ่มีดิ
เอา
มีได้เขาจ่อยกินกับหมู
เออไป
หมู
หมูจังแซ่บ
ไปใส่หมกให้เจอ
บ่เผ็ด เอาอีก
หมูเพชรล่ะ
เนี่ย
แล้วบ่เผ็ดอีก
พอดีแหละแต่บัด
พอดี
โอ้มันสั่งบ่เผ็ด
ตาบริหารกรรมใส่ตั้งสายกรรม
ได้ ถ้าจอยบ่ให้ว่าได้เนาะจะเอาควรอีกได้เนาะ
เออ
อ่าเขาจ่อยนะ
ทางกระซื้อใส่มือไพ่มือมันเลย
กินลูกทุ่งพี่น้องเลย
หมาทำถือสักโหล
อืม
เดี๋ยวมันนอกมันนอกเฮา
เช้ากิน
อืม
น้องกินข้ามกระซื้อใส่กระโต
มันทำเราเหมือนยังไง
อากูนก็มากินส่องกัน
ทิ้งทำมาเขา
หมอบ้านนอกพี่น้องมานี่
จอเลยนะทิ้งทำ
อยู่เพื่อนเจกับเราทุกอย่างของเจกับเรา
อันนี้เป็นน้ำมัน
แต่มาโผล่อยู่สองหมอบ้านนอก
น้ำมันเลย
คนที่ได้วิวคือ
หมอบ้านนอก
มาบรรณา
น้ำมัน
แบ่งกันพี่น้องปันกัน
เขาค่ะ คนตกลิ้นเขากระเหือนเนาะ โอ้ยทิ้งทาง
เศร้าเรียบร้อย
ไปทางไหนก็บ่ได้เนาะ ฝนตกบ่แห้ง
ได้กินคำ
อืมคือร้านคนแสบเนาะ
พอดี พอดีเปื้อนเนาะ
ครับพี่น้อง
กินข้าวเหมือนกินได้ตีเพชรทำไม
แต่พี่น้องเอ้ย
กินได้ทั้งนั้นกินสิ่งหมู
ตำบักหุ่ง
อืม
แซ่บพี่น้องหมูกรอบพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้องมาได้พี่น้องได้
มามา
หลายคนมันนี่แซ่บๆ
กินนำกันเด้อพี่น้อง ตำมะฮุงสาว
อืม
อีด้วยล่ะ
จ่อยตำแซ่บขนาดเลย
มือจัดใจ
ที่เมื่อสาวจ่อย
เขาเจ้าคนละบ่เพชรได้กัน
ปลาลุงมากินตำหงกินคำเลย
มาได้กินเทิงหรอกพี่น้องเอ้ย
น่า มันขาดไปกินตำ โอ้ยเหยียบ
มันละเอียดได้สำคัญ
เด้อพักกันเด้อ
เนี่ย
ที่จะเหลืออิ่มแล้ว
นี่แหละ
เหยียบกินปลา
ซอยนางมูนว่าสุด
เขากินแล้ว
เหยียบมาเลย
แข็งก็เหลือ
แล้ว
อย่างนั้นอะไรครับ ลูกชิ้นมันโลหนึ่งตัวเนาะ
โลน
เนาะ
ขอบคุณหมด
อืม
มา บอกเราฟังเอง
เอาเลยเหรอลูกชิ้น กินหลายๆคนอยากกินพี่น้อง
น่ากินกินแซ่บแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
กินแล้วคนกับแซ่บพี่น้อง
สาวจ่อยตำ
มีมือจัดใจ
อืม
กินเตาจ่อยว่า
อ้าวพยายามแม่
อร่อยดี
เอาให้ฉันทอด
อืม
บ่หมาย
ไม่ได้กินตำหงเด้อ
มันก็เป็นอย่าง
แม่กินเองกันนะลูก
ท้องมือก็มันหนังเนาะ
ยามแม่ไม่ได้กิน
เอามาลูกยืนเอาจะผักนะ
แข็งหนังวะ
แขกนั่ง มันนั่งถือ
ก็ยัง
ผัดยืนว่า
อืม
ตัวน้ำแข็งบ่
เขาให้มาส่งหน้าเขา
ตกกับไปอยู่เนาะ
จ่ายครับ
เอาคือว่าน้ำเขามาส่งเสา
กินอันนี้ตั้ง
หน้าพ่อ
มันเบิดมาพอกัน
มาพ่อไปเลยอ่ะ
เอา
ข้าวของ
แม่จะกินเองแม่จะกินเอง
เอามันมีหนังตัว คุณนั่งกับมันละ
น่าเราคุณค่าป่ะน่ะ
กินข้ามก็บ่ได้ลูกไม่ได้
อ้าว อ้าว
ไปกินนะ
ได้แล้ว มา
พอละ
พอแหละ เดินคำ
แซ่บพี่น้องไอ้แซ่บแซ่บ เผ็ดพร้อม
แทงฝากก็มีติดตาม
มาเด้อ
มามา
เสีย
กินตำ
นี่นี่บักครับนี่นี่
กินอะไร
เอิญนากินเลยแหละขนาดนี้เอิญ
น่า
แหลก
โอ้
นี่ครับ
ย
มาในกล่องลูก จอยลูก
มา
ยายชอบลูกตัดออก
กินตำหุ่งกัน
เออ
มาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปคนมีมอง
นี่ห้องผู้บ่าวเนี่ยจ้อย
มาแล้วมาแล้ว หลายคนง่ายกัน
จ้อยห้องผู้บ่าวเนี่ยจ้อย
เอาให้กูบ้า
เรากินดอก
มีห่างมันเลยผู้บ่าวกัน
เอามากินดอกกันยังวะ
อืม
อยากกินก็ไม่ได้กินเลยครับคุณนะอยากกินข้าวมาละ พอ
ได้แหละ
ไม่ชมยังไง
ตาจอยเด้อตำ
มีท้องคำนะ
ถ้าจอยด้วยตำนี่นะ
จะไปให้อยู่บ่ฮะเพื่อนนะ
ไปเลย
ไปลูก
เพื่อนเท่าเด้
ข่าวกันนี่ทองเอาลงหกเด้อ
น้องน้อง
นำได้ยังน่ะ
คุณแล้ว
น้ำมันเด้อครับ
พี่ข้ามแบ่งมาจอยกินจะบอ
ยำกินบุญยำยำ
พี่ข้ามไม่กินมาจอยลูก
กินแล้วกินแล้ว
พี่ข้ามบอกกินและออกว่าลูก
อย่าไปคุณข้าอย่าไปคุณหมดลูก
อืม
กินเลย
มาที่ไหนยังออกลูก
กินเลยนั่งคนเก่ง
แล้ว
โอ้ย
นี่ป้าลูกเบิ่งด้วยฮะเก่งเออ
มันจะได้อยู่บ่มา
อืม
มึงทราบเป็นหายบ้าง
ใครไหน เจ้าเหรอ
เท่าละ
มันใหญ่
อันนั้น
หูจักขว
ต่อให้ได้
ได้กินน้ำฟรีแต่แท้
ขออันนี้เด้อ ขอประตูเด้อน้อย
มาจอยเห็นผู้บ่าว
แล้วจอนัง
ขอประตู
บ่าวอะไรอะไรเนี่ย
ร่วมห้องกัน
พี่ข้ามโอ้ยไม่จอยห้องไม่กิน
ร้อยคำสีเนียนนี่ครับ
พี่ข้ามยาวมาพี่
น้ำผีร้อย
เอามาหลานนะ
กับเป็น
เออหลานไม่ได้กินเอามาลูก หลานไม่ได้กินได้หลานนะได้ หลานลูกสาวแม่
เอาเอาต่อให้แน่
ไปเบิ่งลูกผู้บ่าวไม่จอยงามบ่
จอนั้นเห็นผู้บ่าวมาส่งหน้าติดอกติดใจเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ไปต่อเลยนะ
เป็นคนหล่อไปแล้วเดี๋ยวเธอจอดนะ
อย่าเอ้ยไม่ได้กินน้ำเลย
เจ็ดโจรแท้ๆคุณว่า
กินเนื้อไม่จอย
ดูเลย
เอาคนท้องนั่นเขา
มา
ง่ายง่ายโลกบอกกันอยู่คน
ด่าพี่นา
คุณด่ามันทำหน่อยจุกเป่าก็ใจนั่ง
คือ
แล้วนอกก็มีได้กระตุกเปล่า
มีคนอยากเลยเนาะ
ถ้าเจอเห็นผมบาวอันมาส่งน้ำเลยจ้ะ
ใจผู้บ่าวอะ
ใจผมบาว
พอเป็นผู้บ่าวแล้ว
ก็ได้มีมีเมียบ่
มึงมีเมียบ่
เฮ้ยมาหาเราเหรอฮะ
บ่าวเอ้ยถ้าเกิดทางมีเมียบ่
ว่ากันอาย
ยูทูบเบอร์นะค่ะ
ยูทูบเบอร์เด้อ
มาอายผมบาว
ว่าอยากได้แฟนเป็นยูทูบเบอร์บ้าผู้บ่าว
แล้วอาย
เบอร์ไม่ละอาย
เราจะมาส่งแล้วขนาดนี้
เอาว่าจะเป็นนั่งพอน
โอ้ย
งานแล้ว
นั่งมารถงานคุณน่ะบอกเป็นตะยานแท้
แล้วจะนั่งไปทำงานอยู่แล้ว
เห็นอยู่
เห็นอีกมาโป้
โรงงานไว้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เพราะที่น้ำทอดโรงงานน้ำหมูเด้อก็ติดใจผู้บ่าวจ้าจ่อย
สามตุ๊ก
กูทำอะไรจะซุกว่าปีเหลือ
ต้องมาซับตุก
เบิ่งความหน่อย
เอาตัวลงลำซ่า
มาให้อีก
ต้องถูกปาก
มันลงให้ชามตุ๊ก
ถูกปาก
เอาเงินกูบนมือเลย
มาเอากูไปกับสองร้อยสี่สิบ
หาหน้าทุกหาพันกี่พี่น้อง
เป็นหาพัน
สามตุ๊กเป็นเงินบาทสิบห้าบาท
ตามตุ๊ก
หมอมันนอกจ่ายซอยแน่
เงินหา
มันจะมากินวะ
เออได้ได้ยังไม่ได้ล้างมือครับ
สามตุ๊ก
สามตุ๊ก มึงไปทางใดกลับมาทางนี้อยู่
กลับมาแล้ว
เออมันแหละไปลงอะไรไม่จะตุ๊กจะมาอะไรจะมาเอากัน
เอาลงให้หกบ่ เอาลงให้หกเด้อ
จะมาเอา
มีจักตุ๊กแต่ตุ๊กเปล่า
สิจ่ายเงินตุกเปล่าซ้ำเหมือนแล้วของในที่เอาลงผู้เดียวเฮ้ย
สามกับ กับสามเหมือนเลย
มึงกลับมาจ้ะ
อืมพ่ออืมลงมา
ไป
นี่บอก
ไปที่ผู้เดียวเนาะ
มึงขากลับมามึงจะมาหนับเอาไม่มีจักตุ๊กอะไรเอาหมดเลย
ตุกเปล่าซอง
เอาออกมาเมื่อแล้วนะคือหกตุกนะเจ้า
เอาลงให้ซองบ่ล่ะ บ่
มันบ่มีน้ำสี่ตุกบ่เจ้า
หาอะไรมีลูกนะมึงจะมาทวงกูอีกแล้ว ประมาณถึงแล้วจ้ะ
ประมาณสี่ตุกทำไหน
เดี๋ยวขามามันจะมาแหวะ
บ่ ข่าวมาบอกแล้วก่อนไปส่งนั่นนี่เลย
หัวห่วย
เออมึงขามามันจะมาแหวะน้ำกูเด้อ
ไปให้น้ำเบิดจะโม่มาเด้อ
ขามาจะมาแหวะกู
จะไปลงได้นี่บ่
เออ
เอาลงเลยเสี้ยวให้
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง
ลงพ่อ เอาซองตุกกับซอง
อ๋อถ้าจอดจะเหงื่อแตก
มันคือลงแน่
คนทองว่าว่า
ใกล้ๆ
แค่แห้งมันเนาะ
มาสุดท้ายเลย
ไอ้ยังไม่ขี่รถไป
มา
เรือยังวัน
เปลี่ยนครับ
ขี่รถไว้อยู่
ยกมือแล้วกระโตกวัน
บุญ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 
พี่น้องมึงว่า
ตอนโต๊ะ
สิบพัน
พี่น้อง
แซ่บ
จะไปทางใดถูก
ตุกเปล่าซองตุกอยู่นะฮะ
มันบ่ทันดอก
แต่
เขาลงตามกระตุกเอาก็ตามกระตุกเนาะ
ไม่รู้ถูกป่ะ
อย่ามัน มาพ่อกัน
เดี๋ยวข้ามาจะมาแหวะเด้อ
กระตุกเปล่าอยู่ทางข้างขีตาไพ่อยู่ในขีตาไพ่หั่นแหละ
เงินสอนะเขาลงมาทำเราเธอละสิบตุ๊ก
ห่วยเขาลงให้หากกับหกก็ดีคือกันน่ะแล้ว
ต้องเธอละสิบตุ๊กโห
เขาบ่ลงให้ที่เขาลงไปตามกระตุก
ถ้าทางมันง่ายทางมันง่ายอยู่เข้ามาหยาดได้อยู่แล้ว
บักลาบ่มา
เออมันอันน่ะมันเปื้อนแต่มันอันน่ะ
มันใกล้ๆ
บ่ทางบ้านเจ้ามันมันมันบ่ได้นะ
เออ
มัน
บ่ได้เปื้อนคือทางบ้านเฮา
มันเปื้อนแต่บ้านเรา
เปื้อนแต่เปื้อนแต่มันได้ค่าเนาะบ้านเฮากันเนาะ
มึงดูนะความบ้าน
เพื่อนบ้านเฮา
เขาจะบอกกระเป๋าเงิน
มันเปื้อนอยู่แต่มันบ่ได้มีแบบว่ามันลุ่มเลย
มันลื่น มันลื่น
มันเลื่อนไปเลย
ใครจะมาเลยนี่ดู
แน่พิมพ์
โอ้ย เพชร
พิมพ์เพชร
อันนี้คือนั่งตั้งหัวลงไปคือหันไป
แน่
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ด
อิ่มแล้วพี่น้อง
เป็นบทแนวเว้ย
กินน้ำกัน ฮะ
เป็นบทแนวนี่
เพชรแห้งพี่น้องเอ้ย
ข้าวนี้
เออได้
เสียดายข้าวเนาะกินเยอะนะ
ว้า
คำสุดท้ายพี่น้องคำโตๆเลย
เอาเลย
ตาสวยค่ะวะ
เอาเลยพี่น้อง
แซ่บบ่คุณ
พอกินอยู่โอ้ยก็คอมาให้ลูกให้หลานก็ไม่พอแน่แน่อย่าก็นอกบ่แน่บ่น่าจักเถื่อเนาะ
แซ่บไปอีก
ขอบคุณละ
อยู่ไกลเลยอยู่ไกลเลย
เลย
เอาเด้อ
เผ็ดเผ็ดพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง ฝากติดตามหมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้อง
อันยอดวิวคุณขุนฮอต
หากแล้วก็แชร์เพื่อนเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
แล้วรถมันแห้งเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์หมอบ้านนอกนะพี่น้อง
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
แม่น
แห้ง
พอกันคลิปหน้าพี่น้องนะ
สบายดี
เผ็ดแห้งอันนี้สบายดีพี่น้อง
ไปเลยพี่น้อง